ชีวิตของคนเราก็เปรียบเหมือนสายน้ำ ย้อนกลับไม่ได้ หยุดนิ่งไม่ได้ และมีทางไปตามทางของตัวเองเสมอ อะไรที่เกิดขึ้นก็ปล่อยมันเกิด อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้ผ่านไป ทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่ต้องทำแค่นั้นก็พอ สวัสดีพี่แม่แฟนคลับคู่จิ้น เอ็น วาย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เอฟ ซี ฮักนกยูกินะคะ ช่องที่จะพาพี่แม่ที่มีใจรักแล้วก็ รวบรวมภาพโมเมนต์สุดน่ารักของคู่จิ้น เอ็น วาย นกพงศกรและน้องยูกิเพ็ญผกา มาฝากพี่แม่ๆเหมือนเช่นเคยค่ะ การกลับมายิ่งใหญ่อลังการมิติใหม่นะคะ ตามคำเรียกร้องของคณะหมอลำเสียงวิหกนะคะ บนเวทีที่ทำการแสดงงานสถาปนาอำเภอกู่แก้วนะคะ ณ สนาม ที่ว่าการอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนะคะ ที่ผ่านมา ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นการโชว์แสดงคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะ แฟนๆก็ ต่างมาให้กำลังใจนะคะ ยอมอดหลับอดนอนกันเลยทีเดียวค่ะ เพื่อมาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆแม่ๆน้องๆนักแสดงนะคะ ฉากแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการสวยงามมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะนะคะในช่วงของฉากที่คู่จิ้น เอ็น วาย นกยูกิของเรานะคะ เป็นฉากที่ประทับใจและก็สนุกสนานหลายๆฉากเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ได้เห็นเนตรวิไลคนงามนะคะ พร้อมกับองค์ชายวีรชนนะคะ ซึ่งรับบทโดยนกพงศกร แล้วก็น้องยูกิเพ็ญผกานะคะ ความน่ารักนะคะของน้องๆก็สะกดคนดูนะคะที่อยู่ภายในงาน แล้วก็คนดูที่อยู่ในไลฟ์กลุ่มปิดนะคะ ต่างก็พากันมีความสุขแล้วก็สนุกสนานไปตามๆกันค่ะ กับการแสดงที่ต้องขอปรบมือให้กับทีมงานหมอลำเสียงวิหกนะคะ ที่เก่งมากๆเลยนะคะ เป็นทีมเวิร์กแล้วก็ สุดยอดมากๆเลยนะคะ เหมาะสมนะคะกับการเปิดฤดูกาลเสียงวิหกปีสามนะคะ เป็นการแสดงที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ เรามารอลุ้นแล้วก็ มาร่วมส่งกำลังใจนะคะ กับหมอลำเสียงวิหกปีสามค่ะ รับประกันความสนุกความครบรสแน่นอนนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ